เรามาดูวิธีการที่เราจะใช้ฉะเซ็นนะคะว่าฉะเซ็นเนี่ยเวลาที่เราได้มาแล้วเราจะต้องทำยังไงกับเขาบ้าง แล้วก็วิธีการที่เราชงมัทฉะเราจะชงยังไงนี่จะมาแชร์ให้ค่ะ เราได้มาใหม่ๆค่ะ ให้เราแช่น้ำอุ่นก่อนเลยนะคะเนี่ยให้เราแช่ทิ้งไว้เลยค่ะ 15-30 นาทีนะคะ เทคนิคในการที่เราจะชงมัทฉะนะคะ เราควรที่จะใช้เป็นแบบถ้วยที่เป็นก้นแบบกว้างๆหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้มีเนื้อที่ในการที่เราจะตีแปรงคนมัทฉะนะคะ แล้วก็น้ำที่เราจะใช้ส่วนมากเราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณน้ำอุ่นนะคะ ถึงน้ำร้อนไม่ต้องร้อนจัดค่ะ การใช้แปรงของเรานะคะ การคนของเราเนี่ยเราจะไม่คนเป็นวงกลมๆแบบนี้นะคะ เพราะถ้าเราคนเป็นวงกลมๆเนี่ยค่ะ ตัวมัทฉะเขาจะละลายกับน้ำได้ไม่ดีนะคะ เวลาที่เราจะคนมัทฉะเนี่ยให้เราคนเป็นตัว M M มัทฉะ M ก็คือมัทฉะอย่างเงี้ยนะคะ คนมัทฉะเนี่ยค่ะ มาคนเห็นไหมคะ เราจะคนแบบนี้เลยเนี่ยเป็นตัว M แบบนี้นะคะ คนเร็วๆได้ นะคะ เราจะไม่คนวนนะนี่เห็นไหมคะเขาก็จะไปเพิ่มฟองอากาศเห็นไหมเราจะเห็นเลยค่ะว่ามัทฉะเขาก็ จะมีกลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะคะแค่นี้ค่ะเราก็จะได้เป็น มัทฉะละเนื้อเนียนๆฟองเนียนๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปชงเครื่องดื่มได้เลยค่ะ